ก็จากที่เราเห็นข้างนอกเมื่อกี้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเป็นการทำให้ตกผลึกนะครับ สิ่งไอตัวสีขาวๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเกลือนะครับ เอ่อมันไม่มีอะไรมากเลยนอกไปจากการทำให้น้ำระเหยออกไปแล้วก็เกิดการตกผลึกเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับที่เราเห็นสีขาวๆนี่คือเกลือทั้งหมดครับถามว่าตรงเนี้ย มันมีมันมีรางอยู่นะครับแล้วก็มีเหมือนที่ขูดผมก็เลยถามว่ามันขยับไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เห็นมันขยับเลยเขาบอกว่า หนึ่งแท้งตรงนี้นะครับที่ใส่น้ำเข้าไปแล้วทำให้เกิดเกลือเนี่ยสามารถผลิตเกลือได้ประมาณ สามกิโลอ่ะสามตัน สามตันครับ สามพัน กิโล เอ่อ ตัวตัวเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยตัวตัวที่ขูดตัวนี้ครับจะเลื่อนนะครับเพื่อที่จะขูดเกลือนะครับให้เข้ามาอยู่ที่เดียวกัน จะไม่จะตังเอาเกลือออกมาให้เรานะครับตัวนี้มันเป็นเกลือที่ยังไม่สมบูรณ์ยังใช้เวลาอีกสองชั่วโมงถึงจะเสร็จสมบูรณ์ก็เลยถามว่าเพราะอะไรนะครับแกบอกว่า การการทำให้ตกผลึกเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยตักออกมาให้ชิม พอชิมแล้วก็บอกว่า เอ่อมาโกซังก็บอกว่า มันมีมันมีกลิ่นและรสชาติที่จะต้องเอาออกไปอยู่นะครับตัวนี้ชื่อนิกานิการิ
にがり。
นิการินะครับ เอ่อเขาเรียกว่านิการินะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นรสชาติของความหวานบ้างแล้วก็เป็นกลิ่นของนู่นนี่นั่นบ้างนะครับซึ่งต้องทำให้หายไปภายในสองชั่วโมงนี้ ผมก็เลยลองชิมดูปรากฏว่าเกลือเนี่ยอร่อยมาก มันไม่เค็มจัดแล้วก็มันมีรสชาติที่ชัดเจนก็เลยถามเขาว่า อันนี้ก็อร่อยอยู่แล้วนะครับแล้วเกลือที่สมบูรณ์มันจะเป็นยังไงเขาบอกว่า รสชาติความอร่อยของเกลือตรงเนี้ยถ้าทานเปล่าๆใช่ครับมันอร่อยแน่นอนแต่ว่าเกลือเนี่ยเอาไปใช้สำหรับทำอาหารเพราะฉะนั้น ถ้าเอาเกลือตัวนี้ไปทำอาหารมันจะไม่เค็มพอ Now we're in the other room. Uh, where is this place and and what does it do?
えーで、さっきとちょっと違うお部屋に来ましたけれど、ここは一体何をする場所でしょうか？
ここは先ほどの場所で作ったお塩なんですけれども、そのお塩からにがりを切っていく場所ですね。
Okay, this place is uh, those salts from other room is coming
Yeah. Okay.
and then taking out all the nigari out.
Okay. Okay. So the process of seeing that inside of this wooden bucket is a salt, right?
この木の箱の中はお塩が入ってるんですか？
あ、そうです。今ですね、中では今入ってない多分状態なんですけど、開けてみましょうかね。
はい。
あの、この中にお塩を入れてにがりを切っていきます。
That's right. This, uh, well, maybe right now might be empty, but
It will be salt inside, and they take the nigiri out from here.
normally, yeah, it's salt inside. Yeah. Do you wanna take, uh, take a look?
Uh, can we?
Yeah, 見てもいいですか？
เดี๋ยวผมดูไปด้วยแปลไปด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้ข้างในเนี่ย มันจะเป็นนี่ครับเป็นเกลือ ข้างในนี่เป็นเกลือหมดเลย แล้วห้องนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็คือมันเป็นกระบวนการผลิตที่จะเอาเกลือที่ออกจากตัวการทำให้ตกผลึกเสร็จแล้วเนี่ยมาไว้ที่นี่เราแยกดีเกลือกันอีกครั้งหนึ่ง How do you take the nigari out from the salt?
どう、どうやってにがりを取り出すんですか？
えーっとですね、今入れたばっかじゃないので、ちょっと目で見たら分からへんんですけど、えーっと、下から垂れてきます。
Right now, it's this been, this salt has been sit for a while. The nigari will dripping.
Oh, okay.
Ah, underneath.
You see the the nigari will come out.
Yeah.
Okay นะครับ ก็ได้ความว่าตอนนี้นะครับเกลือเนี้ยมันถูกปล่อยมาวางไว้ตรงนี้ได้สักพักแล้วก็เลยเราจะไม่ได้เห็นไอ้ตัวนิการิหรือดีเกลือนะครับ แต่ถ้าตอนแรกที่เราใส่เข้ามาแล้วปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเราจะเห็นนิการิดีเกลือเนี่ย ไหลออกมา ถ้ำหินย้อยที่เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเกลือนะครับที่ที่มันมีความหนาแน่นสูงนะครับ
あ、向こう側がいいかもしれない。
คือความหนาแน่นในพูดง่ายๆคือ content ของเกลือกับน้ำมันไม่สมดุลกันนะครับ คือมี content ของแร่ธาตุก็คือโซเดียมเนี่ยมาก
うん。こんな感じですね。
นะครับ เมื่อเกิดการไหลลงมาครับ มันก็มีการตกผลึกระหว่างทางก่อให้เกิดเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งเมื่อกี้เขาให้ผมชี้นะครับ แต่ก็ยังบอกอีกว่าตรงเนี้ย ไอตัวนิการีเนี่ยเยอะนะครับ คือดีเกลือมันยังเยอะอยู่ยังมีรสชาติอย่างอื่นอยู่ แต่ยังไม่เค็มมากซึ่งก็ใช่นะครับ แต่เราได้เห็นทั้งหมดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกล่องพวกนี้ใน process ที่ถูกเปิดออกกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงครับผม หนึ่งบล็อกตรงนี้นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลหนึ่งวันเขาต้องทำให้ได้ ยี่สิบสี่ บล็อกหรือ ยี่สิบสี่ ตันนะครับกะในการทำงานของเขาคือ แปด ชั่วโมงนะครับเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นั่นแปลว่า หนึ่ง ชั่วโมงเขาต้องทำทุกๆ สาม ก้อนนะครับสามก้อน หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับเขาผลักเกลือลงมาตรงนี้ข้างล่างเป็นตัวกวนนะครับกวนเพื่อให้เกลือมันแตกตัวแล้วก็จะเห็นท่อสีเงินตรงนี้ครับ นี่คือเอ่อเส้นทางการลำเลียงเกลือนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการการคัดบรรจุนะครับหรือการบรรจุลงกล่องนั่นเอง ลายที่ขึ้นไปข้างบนตกลงมาก็คือเป็นเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ก็คือพูดง่ายๆมันก็เป็นเครื่องจักรนั่นเองนะครับทำการ packing ทุกอย่างด้วยเครื่องจักรหมดเลยนะครับ แต่ว่าอีกลายหนึ่งที่วิ่งขึ้นไปด้านนี้ก็จะเป็นลายที่ทำ process ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าทำด้วย คนครับด้วยมือมนุษย์นะครับ So why are we having two things and it's same process?
なんで、な んどうなんで同じことを手でやるのと機械でやるのがあるんですか？
あの、実はですね、あの、平均年齢って分かりますかね。
はい。あ、はいはいはい。
あの、やっぱり働いてる方も、あの、年齢を重ねてて、人数がだんだん減ってくきてる傾向にあるんですね。
ああ、
すると、あの、人間がいなくなるとできへんくなるんで、それを見越して機械を入れてます。
なるほど。
It's a great step, but like the people who work here is kind of getting more uh like average age of work is kind of late rising.
It's rising.
Yeah, so like they getting older.
Okay.
So like there's less people, so they're kind of like thinking about the future. They might need more like they might lack of hands. So they kind of, you know,
Okay. So they replace part of it with the machine by keeps, you know, by keeping keeping the balance so this guy can work also.
in- introduce. Yeah, yeah, yeah,
All right, all right, that's cool.
yeah.
That's very good. Okay นะครับก็
その人もちゃんとしゃ、あの、仕事ができるようにってことですよね。同じ量。
そうですね。
はい。
で、あと、いいところいいところはそこなんですけど、悪いところは、
はい。はい。
あの、同じもんしかできへんのですよ。あの、決められたもんしか。
ああ、はい。
手でやると、ここはだいたいいちキロぐらいの製品をよく作るんですけど、悪く言ったらいちキロの製品しか作れへんのですよ、こいつは。
はい。なるほど。
機械なんで。手だと、えー、手充填だと大きいのはですね、よんキロ。で、小さいのははちじゅうグラムまでいけるんです。
ああ、なるほど。
いろんなお、えー、量目、大きさの重さの製品を作ることが手では可能というですね。
はいはいはい。There's a pros and cons of machinery, and then what like bad thing, well, not disadvantage of the machinery is basically when they set the how many kilograms they want to put in bag, so they can only produce one one kind,
Yeah.
right? But for the hand, they make like smallest thing is eight gram, eight gram. The biggest thing is like four gram, four kilogram. So they can do like uh, like
Yeah, so you can still program the human better than programming the machine, and it's a lot faster.
exactly.
โอเคเขาบอกว่ามือดีที่ทำเกลือชั่งเกลือแพ็คเกลือเนี่ยตอนนี้อายุเอ่อมากขึ้นนะครับพออายุมากขึ้นปุ๊บทีนี้ก็เขากลัวว่าอนาคตเนี่ยคนที่จะมาทำงานพวกนี้จะไม่มีก็เลยเอาเครื่องจักรเข้ามาทำนะครับแต่ยังใช้คนทำอยู่ด้วยสาเหตุที่ว่าหนึ่งครับเรายังสามารถใช้บุคลากรหรือทรัพยากรของคนในเมืองทำให้เขาสร้างอาชีพแล้วก็มีรายได้นะครับอันนี้คืออย่างแรกไม่ไม่ใช้ machine ไปทั้งหมดนะครับอย่างที่สองก็คือเขาบอกว่าการตั้งค่าโปรแกรมให้กับเครื่องเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับก็คือสมมุติว่าบอกหนึ่งกิโลนะครับทำได้หนึ่งกิโลเป๊ะๆเลยด้วยความเร็วด้วยแต่ว่าเอ่อเครื่องจักรเนี่ยไม่สามารถเขาเรียกว่าเอ่อแปรผันตามคำสั่งได้เร็วนะครับสมมุติว่าเขาบอกว่าทำหนึ่งกิโลสิบถุงสามกิโลอีกสิบถุงแล้วก็แปดสิบกรัมอีกสองถุงอะไรเงี้ยมันจะต้องมานั่งโปรแกรมกันซึ่งนานนะครับแต่กับคนเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้ง่ายกว่านั่นคือสาเหตุที่ทำไมนะครับเครื่องจักรจะได้ทำไซส์เดียวแต่คนนี่จะได้ทำตั้งแต่แปดสิบกรัมไปจนถึงสี่กิโลกรัม